อ่ะมาข่าวคราวนะคะวันนี้นะคะบอกได้เลยค่ะ สาวสวยคนนี้นะคะอแมนด้าฮอปดัมค่ะเขาบอกว่าใฝ่ฝันนะคะว่าจะเปิดคาเฟ่เป็นของตัวเองตั้งแต่เด็กๆ ตอนนี้นะคะมีคาเฟ่เป็นของตัวเองแล้วค่ะ
อืม
และที่สำคัญนะคะก็บอกว่ามี partner ร่วมหุ้นส่วนด้วย ที่สำคัญไม่ต้องกลัวมีปัญหาค่ะ แล้วก็เล็งๆไว้ว่าอาจจะเปิดที่ภูเก็ตอีกนะคะและเรื่องดีนะคะของอแมนด้าเขาบอกว่าเขาจะมีละครยาวๆนะคะ
โอ้ อืม
ทางช่องสามนะคะของพี่จ๋าค่ะ
ค่ะ
ลูกอาจิมมยุรฉัตรค่ะ แล้วก็บอกว่าต้องไปเซ็นสัญญาสัญญากับช่องสามไหมอแมนด้าบอกนะคะว่าไม่ได้เซ็นค่ะ
อืม ค่ะ
ยังติดสัญญากับกองประกวดนางงามอยู่ อาจจะเป็นยังไงนะคะละครเรื่องอะไรของพี่จ๋านะคะ เดี๋ยวไปฟังอแมนด้ากันเลยค่ะ
เปิดไปแล้วเปิดไปแล้วค่ะ
เปิดแล้ว
อยู่เอกมัยซอย ยี่สิบสี่ ชื่อว่า Little Blue ก็เป็นเหมือนโปรเจกต์เล็กๆเนาะมีความฝันว่าอยากเปิดร้านมานานแล้วค่ะ ก็เลยอ่ะลงมือทำเลยละกัน ไม่ค่ะอยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นเลย <laughs> เกิดขึ้นแบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เอาเป็นเจ้าของธุรกิจไปเลยใช่ปุบปับไปหมดเลยจริงๆเนี่ยไปเหมือนไป
เออ
take over ค่ะ มันก็เลยดูเร็วไป take over
คือมีหรือว่ามีเพื่อน
มีมี partner อีกคนนึงค่ะใช่มี
อ๋อมี partner
partner อีกคนนึงไม่สิคะหมายถึงกับกับกับ
ได้เคยดูข่าวใช่ไหม
partner ใช่ไหม
เออ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกอย่างในการทำธุรกิจมันก็ต้องมีสัญญงสัญญาใดๆอ๋อ
เออ แสดงเราไว้ใจ partner เรา
ใช่ไว้ใจค่ะใช่ใช่ใช่ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ
เออ
เพราะว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมัน น่าตื่นเต้นมากอ่ะ เอาตรงๆอ่านด้าก็ไปอ่านบทมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วมันเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลย แต่ว่าก็ขออุบไว้ก่อนว่าเรื่องอะไรเนาะ แต่ว่าได้เล่นกับพี่จ๋าแล้วก็ช่องสาม
อันนี้ถือ
ก็มีการไปเรียนการแสดงเพิ่มเติม เราไม่อยากจะไป ถ่วงอะไรของใครอ่ะ เราอยากไปหน้าเซตแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแค่นั้นเลยจริง ๆ ก็ทำการบ้านหนักมากค่ะ แต่ว่าตื่นเต้นมากกับแบบตรงนี้ค่ะ เราจะไปหักลบภาพตรงนั้นมันก็ไม่ได้บางทีมันก็ยาก แต่ว่าแค่ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำหน้าที่ในการเป็นนางงามแล้ว
อืม
เราก็มีหน้าที่ในการมีบทบาทเป็นนักแสดงเราก็จะทำให้มันดีที่สุดค่ะ
อืม อืม
อ้าวเป็นกำลังใจให้น้องอแมนด้าด้วยนะคะ
ใช่แล้วเอกมัยซอยยี่สิบสี่นะแม่
กับ ถูกต้องค่ะ
ไปนั่งกินกาแฟกาแฟ
เออ นะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปแบบว่าเซเวนิดนึงเผื่อเจออแมนด้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ
<laughs>
ติดตามละครนะคะ เรื่องแรกในชีวิตของน้องเลยนะคะ
ค่ะ
ไปดูนะคะว่านางงามเขามาเล่นละครเนี่ยจะเป็นยังไงโอ
อ่าต้องติดตามนะคะ
้